Start with Why นี่เป็นหนังสือหนึ่งครับ ที่บอกได้เลยว่าดีมากๆ หนังสือนี้ครับจะช่วยทำให้เราเห็นมากขึ้นว่า อะไรคือเหตุผลที่เราทำในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ อะไรคือเหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า แต่ทีนี้ครับผมเป็นคนหนึ่งนะที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือ Start with Why ของตัวเอง แล้วผมครับจากที่อ่านจบผมคิดว่าผมสามารถสรุปได้แล้วว่าเหตุผลที่ผมลงมือทำในสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมทำไปเพื่ออะไรกันแน่ แต่ครับพอผมให้เวลาตัวเองมากขึ้น ผมให้เวลาที่ตัวเองครับได้ทำความรู้จักกับตัวผมเองมากขึ้นเนี่ย ผมก็มาสังเกตครับว่าหลายๆอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป Why ที่ผมคิดว่ามันคือ Why ของผม มันเริ่มดัดแปลง เริ่ม shift เริ่มเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ครับผมยังไม่กล้าการันตีเลยว่า Why ที่ผมเคยคิดว่ามันใช่เนี่ย มันใช่ Why จริงๆของผมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่าแต่ละคนที่อ่านหนังสือ Start with Why มีปัญหานี้หรือเปล่า แต่ผมคนนึงแหละที่มี แล้วทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วง สอง วันที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Entrepreneur Revolution ครับ ซึ่งเป็นหนังสือของทางคุณ Daniel Priestley ผมแนะนำครับว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากๆ ดีแบบ คืออ่านเนี่ยยังไม่จบเลยนะ ผมยังรู้สึกว่าเนื้อหามันแน่นมากอะแล้วมันมีอยู่ part หนึ่งอะสมมติถ้าใครอยากซื้อเนาะ สามารถเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกัน คือแนะนำมากเชียร์ว่ามันคือแบบ best มาก แล้วทีนี้ครับ โอเค มาต่อเนาะ มันมี part หนึ่งที่เขาครับ ทางคุณ Daniel Priestley เนี่ย จะพาเราไปค้นพบแก่นแท้ในชีวิตของเรากัน ซึ่งทางคุณ Daniel เนี่ย สิ่งที่น่าพิเศษสำหรับหนังสือเล่มนี้คือ เขาจะมีสมการในการค้นพบไว้ด้วย และสมการในที่นี้มันก็ไม่ใช่อะไรอื่นครับ นอกจากเรียกว่าไง เป็นประโยคแล้วให้เติมคำในช่องว่างอะ่ะ เออ แล้วมันประโยคที่มันน่าสนใจมากนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าประโยคผมที่ผมเอามาบอกทุกคนเนี่ย มันไม่ได้ตรงตัวแบบเป๊ะๆนะ แต่มันถูกดัดแปลงมาแบบผ่านประประโยคของผมเนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้เข้าใจง่าย แต่ว่าความหมายยังเหมือนกันอยู่ แล้วประโยคครับมันจะมีทั้งหมด สี่ ประโยคด้วยกัน ถ้าหาก ถ้าหากนะ ถ้าหากเราสามารถเติมคำในช่องว่างที่เป็นสิ่งที่มาจากจิตใจใต้สำนึกของเราได้จริงๆเนี่ย ทางคุณแดเนียลบอกเลยว่าเราจะรู้สึกเหมือนกับว่านี่คือประโยคที่เราอยากจะสื่อสารมาสักนานแล้วอะนี่คือประโยคที่เราแบบอยากจะพูดออกมา แต่เราไม่เคยพูดออกมาได้สักครั้งหนึ่งอะ เพราะฉะนั้นครับ ในคลิปนี้ผมจะช่วยทุกคนค้นพบเหตุผล หรือว่า life task หน้าที่ของเราในการใช้ชีวิตอยู่กัน และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยอ่ะพร้อมจดนะครับ แต่เดี๋ยวผมเขียนขึ้นให้ในคลิปไว้ให้ด้วย เท่าที่จำได้ มันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเชื่อมโยงกันระหว่าง ช่องว่าง และช่องว่าง อย่างส่วนตัวผมเอง ผมเติมคำว่าการเล่นกีฬา extreme และก็การเล่นมายากล เท่าที่จำได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเชื่อมโยงกันระหว่างสองระหว่างสองสิ่งนี้ ระหว่างการเล่นกีฬา extreme ซึ่งเมื่อก่อนครับผมเป็นคนที่ชอบเล่น parkour ชอบตีลังกา ชอบเล่นแทรมโพลีน ชอบเล่นเอ่อปีนหน้าผา ชอบเอ่อ อะไรอีก เล่นสเก็ตบอร์ดเนาะผมก็เล่นกีฬาอะไรที่แบบมันเสี่ยงๆเยอะอะผมเคยตีลังกากลับหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อท้องฉีก คอเคล็ด เอ่อนั่นแหละครับสารพัด ส่วนการเล่นมายากลครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมหลงใหลมาก ผมเคยมีโอกาสได้สอนรุ่นน้องคนหนึ่งด้วยตอนที่เรียนมัธยมอยู่ แล้วผมก็แบบชอบไล่โชว์มายากลไปทั่วเลย พอเราสามารถจับสองสิ่งครับสอง สองสิ่งนะมาเชื่อมโยงกันเนี่ย ทีนี้เราจะเริ่มเรียกไง ต้องหาจุดเชื่อมระหว่างสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน และผมครับจะขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพได้มากขึ้น อย่างของผมเองครับ การที่ผมหาสองจุดเชื่อมนะครับ ระหว่างสองสิ่งนี้เนี่ย โดยผมได้ list ออกมาเยอะมากนะ เยอะมากไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า แต่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ หนึ่งครับ คือการที่ผมได้แสดงต่อหน้าผู้คนเนาะอันนี้คงเป็นเรื่องของมายากล ผมจำได้ว่าผมวิ่งไล่โชว์มายากลไปทั่วเลย แม้แต่การตีลังกานะ เมื่อก่อนผมก็แบบ พยายามไปตีลังกาโชว์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เท่ดี สองครับ ความ creative creative ในด้านของความคิดสร้างสรรค์ พอผมเล่นมายากลหรือว่าเล่นแกเอ่อตีลังกาเนี่ย มันค่อนข้างมีอิสระเนาะ ผมจะเล่นท่าไหนตีท่าไหนก็ได้แล้วแต่จินตนาการแล้วก็ความสามารถของผมจะถึง สามครับ ความรู้สึกตื่นเต้น มันตื่นเต้นมากนะ โชว์มายากลทีนึงนี่ เอ้ย จะโดนจับได้หรือเปล่า ตีลังกาทีนึง เอ้ย คอจะหักหรือเปล่า อะไรอย่างงี้เนาะ สี่ครับ freedom ครับ ความอิสระ รู้สึกได้เลยถึงความอิสระภาพแบบในการทำสิ่งต่างๆในชีวิต ห้าครับ my own world ครับ โลกของผม ผมเหมือนกลับไปอยู่ในโลกของตัวเองเนาะ ทุกๆ ครั้งที่ได้กลับมาฝึกวิชา เอ่อ รู้ความลับครับ knowing the secret อะไรคือเทคนิคต่างๆ ที่ผมสามารถเรียนรู้ได้ เฮ้ย คนนี้แสดงมายากล เฮ้ย อะไรคือความลับ อะไรคือทริคที่เขาใช้ ต่อมาครับ teaching ครับ การสอน ผมสังเกตแล้วว่าเนี่ยผมเล่นมายากล ผมชอบสอนรุ่นน้องคนหนึ่งมาก แล้วเราก็ผมก็หวังว่าเขาคงจะดีใจเนาะที่ผมได้สอน แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ก็ดังไปแล้วอะแต่ว่านั่นแหละ คือผมชอบชื่นชอบการสอนมากนะ แล้วแล้วทุกวันนี้ก็มีโอกาสเรียกว่าแชร์ความรู้แล้วกัน แล้วก็รู้สึกว่าอินมาก แล้วก็ happy มากทุกๆครั้งที่ได้แชร์ให้กับน้องๆนะครับ ที่ได้แบบมาปรึกษาแล้วผมก็รู้สึก happy มาก ต่อมาครับ คือการที่ผมนั้นเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะทำได้มาก่อน นี่เป็น feeling ที่ดีมาก เอ่อ แล้วก็ต่อไปครับ การที่ผมสามารถสร้างความประทับใจ กับผู้อื่นได้ จากการที่ผม list ระหว่างสองสิ่งที่ผมได้บอกไปนะครับ การเล่นกีฬา extreme แล้วก็การเล่นมายากล นั่นคือจุดร่วมที่ผมมองว่าผมมีร่วมกัน และแน่และอย่างน่าเหลือเชื่อนะ เอาจริงๆ จากที่ผมทำสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งก็คือการเป็น content creator การพูดครับในสิ่งที่ผมเพิ่งเรียนรู้มา แล้วก็ส่งต่อให้กับทุกคน ผมมองว่านะ เกือบทุกอย่างเลยในนี้ มันมีองค์ประกอบของสิ่งเหล่านั้นอยู่ อืม อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนลองดูครับ อันนี้คือข้อแรกนะ หาจุดเชื่อมโยง ระหว่างสองสิ่งที่เราเคยมองว่ามันมีความน่าตื่นเต้นร่วมกัน ก็ผมได้ทิ้งโค้ดเอาไว้แล้วนะครับ สามารถใส่คำในช่องว่างได้เลย ลองให้เวลาตัวเองได้คิดดูครับ และไม่แน่ฮะ คุณอาจจะค้นพบบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณตามหามาตลอดชีวิตก็ได้นะ อืม ต่อมาครับ เป็นประโยคที่สองนะฮะ อ่า สำหรับใครที่ยังตอบข้อแรกไม่ได้เนาะ ผมแนะนำให้ pause ไว้ก่อน แล้วค่อยเติมคำในช่องว่างที่ผมได้บอกไปนะ ผมเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าโลกต้องการคนที่ออกมา จุดๆๆ เติมคำในช่องว่าง อืม อ่ะ ลองเติมดูครับผม ถ้าหากผมยกตัวอย่างของผมเองเนาะ ผมพิมพ์คำว่า ผมเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าโลกต้องการคนที่ออกมาแก้ปัญหาที่สังคมกำลังเจออยู่ และคนที่พร้อมจะส่งต่อแต่สิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ เพื่อสร้างสังคมที่จะสามารถคอย support กันและกันได้ ทุกคนลองเติมของตัวเองดูนะครับว่าของคุณเองเนี่ยจะพิมพ์ว่าอะไรหรือจะเขียนว่าอะไร ต่อไปครับ อันที่สาม อันนี้ครับ มันจะเกี่ยวกับว่าอะไรคือสิ่งครับ ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ณช่วงเวลานี้ เพราะว่าเวลาณตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้ว ที่เราจะทำสิ่งนี้ สิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องตอบตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งคำไว้ให้เหมือนเดิมเนาะ อาจจะพูดไม่ตรงเนาะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย มนุษยชาติแล้ว ที่จะลงมือทำสิ่งนี้ สิ่งนั้นครับ มันคืออะไร ผมตอบครับ มันคือการที่เรานั้นสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วเนาะ มันมีมาตลอด ธุรกิจคือเรื่องของการสร้างคุณค่าให้กับผู้คน มันคือการแก้ปัญหาให้กับผู้คน แต่ผมอยากจะโฟกัสกับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมเจาะลึกเลย ผมเจาะลึกกับคำว่า value creator ครับ นักสร้างคุณค่า ในการที่เรานั้นจะสามารถแชร์ในเรื่องที่เรารู้ แล้วก็แน่นอนครับ ในโลกใบนี้มีผู้คนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลา มันจะมีอยู่ไม่กี่คนแน่ๆครับ หรือจะมีอยู่กลุ่มคนหนึ่งเลย ที่จะเดินตามหลังเราอยู่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หรือว่าหนึ่งปี ที่เขาอาจจะพบเจอปัญหาที่เราเจอเมื่อแบบหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว หรือว่าปีที่แล้ว แล้วเขาหาทางออกไม่ได้ เราณตอนนั้นเราเข้าใจดีว่าความท้าทายมันยากขนาดไหน แต่ทุกวันนี้เราผ่านมาได้แล้วอะ ถ้าหากเราสามารถทิ้งบางอย่างไว้บนโลกโซเชียลก็ได้ แล้วผู้คนสักคนหนึ่งอาจจะเพียงแค่คนเดียวนะ เข้ามาเจอแล้วเห็นว่าได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นอะ เอ้ย นั่นเท่ากับว่าเราก็ได้สามารถช่วยเหลือแล้วก็สร้างคุณค่าและส่งต่อคุณค่าให้กับคนคนหนึ่งได้แล้วนะ และความเป็นจริงผมเชื่อเลยว่ามันไม่ได้มีแค่คนคนเดียว มันมีมากกว่านั้นอย่างแน่นอนที่เราครับสามารถช่วยเหลือเขาได้ ช่วยเหลือในสิ่งที่เราเคยติดขัด ช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นปัญหาที่เราเคยเจอ และเขาครับ สามารถได้รับความช่วยเหลือตรงนั้นได้ นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อครับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดละที่เราครับสามารถทำได้นะช่วงเวลานี้ ในการเป็น value creator ครับ นักสร้างคุณค่า แล้วก็อันที่สี่ครับ มันก็คือประโยคที่ว่า ชีวิตทั้งชีวิตของผมนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ที่จะเห็นว่าอะไรเกิดขึ้น เมื่อคุณนำจุดๆๆไปผสมกับจุดๆๆตัวผมเองนะครับ ตอบไปว่าชีวิตของผมครับจะน่าตื่นเต้นมากเลย ถ้าผมเห็นการเล่นสนุกไปผสมกับการสร้างชีวิต ผมอยากเห็นชีวิตครับ ที่เติบโตใช้ชีวิตอย่าง healthy มีความสุข ประสบความสำเร็จ สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ มีครอบครัวที่มีความสุข มีคนรักที่มีความสุข และครับ และผมก็ยังสามารถสนุกกับหลาย ๆ อย่างในชีวิตได้ นี่คือชีวิตที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ผมกำลังอยู่บนเส้นทางของการเรียนรู้ การเติบโตในเส้นทางนี้อยู่ เพราะพูดตามตรงนะ ผมเห็นคน ผมอ่านหนังสือของคนที่เขาใช้ชีวิตแบบนี้มาแล้วอะ แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจมากว่าผมอยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นด้วย ผมอยากจะใช้ชีวิตในแบบที่ผมแฮปปี้ ทั้งวงของผมเองเนาะ วงครอบครัว แล้วก็วงของสังคม ที่ผมสามารถส่งต่อสิ่งดีๆให้กับพวกเขาได้ แล้วผมก็โคตรแฮปปี้กับการใช้ชีวิตของผมเลย แล้วผมก็แค่อยากจะ enjoy the journey ครับ สนุกกับการเดินทาง สนุกกับการเติบโต ทุกวันนี้อายุ ยี่สิบสอง ก็อยากจะแฮปปี้อย่างเนี้ย ต่อไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเนาะ ถ้าหากทำได้ และเชื่อครับ และเชื่อจริงๆว่าผมอยากจะสร้าง community ที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ แล้วผมก็จะพยายามครับ ส่งต่อบางอย่างให้กับทุกคนด้วยในการเรียนรู้ของผม ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งใน เรียกว่าไง ผมเชื่อว่ามันเป็นแก่นของผมบางอย่างแหละ ผมเลยแบบอินมากกับเรื่องของกีฬา extreme แล้วก็มายากล แล้วก็การส่งต่อ การ การได้แชร์บางอย่างกับทุกคน การได้ทำคอนเทนต์ การได้ถ่ายวิดีโอเนาะ มันก็สนุกนะบางทีอ่ะ การคุยคนเดียวก็จริง แต่ว่าแบบผมรู้ว่าแบบจะมีใครฟังอยู่อ่ะ และการที่ไปคุยต่อหน้าน้องๆแต่ละคนเนาะ วันนั้นที่เราไปเจอกันที่ยูนิบาร์แคมป์ มันก็สนุกมาก แล้วก็แฮปปี้และฟินมากเลย ก็อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วหวังว่าผมจะสามารถส่งต่อเรื่องราวนี้ให้กับทุกคนได้ อ่ะ เมื่อกี้พูดเรื่องราวตัวเองซะเยอะเลย แต่นี่แหละครับ นั่นคือสี่ประโยคนะครับ ที่ผมอยากจะฝากให้กับทุกคน สามารถลองไปตกผลึกกันได้ ลองไปพิมพ์กันได้ว่าเติมคำในช่องว่างดูว่า ไอ้สิ่งที่เราอยากจะตอบจริงๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และแน่นอนครับ มันจะตอบยากมาก ลองให้เวลาตัวเองดู ลองนั่งอยู่กับตัวเอง ลองนั่งนิ่งๆ แล้วดูว่า เอ้ย ไอ้คำตอบไหนมันผุดขึ้นมา ลองหาจุดเชื่อมของแต่ละคำดู พอเราเขียนมาทั้งสี่ประโยคแล้วเนี่ย ลองหาจุดเชื่อมของแต่ละอย่างดูว่ามันเชื่อมเป็นอะไรได้บ้าง และไม่แน่ครับ ทุกคนที่กำลังดูอยู่ อาจจะค้นพบคำตอบเหมือนที่ผมพบก็ได้ ผมก็ไม่กล้าการันตีนะว่าผมค้นพบคำตอบสุดท้ายหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ครับมันคือคำตอบที่ผมแฮปปี้กับมันมาก และผมก็จะยึดสิ่งนี้เป็นคำตอบไว้ก่อน แต่ถ้าหากผมพบเจอกับอนาคตที่เป็นคำตอบใหม่ขึ้นมา ผมก็จะไม่ยึดติดกับมันครับ ผมก็จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ทำในสิ่งที่ผมมองว่าผมมีความสุขที่สุด และสามารถส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นได้มากขึ้น ก็ประมาณนั้นครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้เกี่ยวกับเรื่องของการค้นพบ WHY ค้นพบ purpose ค้นพบแก่นแท้ในชีวิตของแต่ละคน ก็ถ้าหาก podcast podcast ว่า <laughs> ถ้าหากคลิปวิดีโอ episode นี้นะครับ มีประโยชน์ก็ผมก็ยินดีมากนะครับ ก็ลองเก็บเอาไว้นะครับ ส่งต่อให้กับคนที่คุณรักนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนเหล่านั้นด้วยอ่ะประมาณนี้ครับ ผมเริ่มสับสนวิธีการพูดจบระหว่าง The Secret Diary กับ pakornwin แล้วตอนนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราไว้พบเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ